วันนี้เรามาทำลูกส้มกันค่ะ ริบบิ้นสี่เส้นยาว สี่สิบแปด เซนค่ะ เริ่มต้นกันด้วยนำริบบิ้นทั้งสี่เส้นมาพับให้ห่างกันประมาณสองเซนค่ะ พลิกนำฝั่งยาวไว้ด้านบนค่ะ เริ่มต้นขึ้นฐานสี่ นำริบบิ้นเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดลอดช่องเส้นที่หนึ่ง แล้วนำเส้นที่สามลอดผ่านเส้นที่สี่ค่ะ ดึงทั้งสี่เส้นให้กระชับ มาเริ่มต้นขึ้นฐานแปดกันค่ะ จับเส้นทางด้านบนพาดวางฝั่งทางด้านซ้าย พาดทับกันให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ นำเส้นที่สี่ลอดช่องที่หนึ่งค่ะ เราจะได้ฐานแปดแล้วค่ะ มาขึ้นตัวลูกส้มกันค่ะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม และเส้นที่สี่ค่ะ วางพาดเส้นที่หนึ่งลง จับเส้นที่สองขึ้นวางพาดเส้นที่สาม จับเส้นที่สี่ขึ้นวางพาดเส้นที่ห้า จับเส้นที่หกขึ้นวางพาดเส้นที่หกค่ะ ริบบิ้นทั้งหมดจะเหลือสามเส้นค่ะ ไว้เก็บสอด นำเส้นล่างสุดสอดเข้าช่องที่หนึ่งค่ะ นำเส้นล่างถัดมาสอดช่องที่หนึ่งลอดไปช่องที่สองค่ะ นำเส้นบนเส้นที่สามลอดช่องที่หนึ่งออกช่องที่สามค่ะ แล้วดึงจัดทรงให้เป็นลูกส้มค่ะ ตอนนี้ค่อยๆดึงค่อยๆจัดทรงไปนะคะเมื่อได้เป็นลูกส้มครึ่งลูกแล้วก็พลิกกลับมาด้านบนค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งวางพาดผ่านสามช่องค่ะ พาดไปจนครบทั้งแปดช่องค่ะ ในตอนนี้ริบบิ้นทั้งหมดเราจะเหลือสามเส้นนะคะ เราจะมาสอดริบบิ้นค่ะ เส้นที่หนึ่งสอดช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองสอดช่องที่หนึ่งออกช่องที่สองค่ะ เส้นที่สามสอดช่องที่หนึ่งออกช่องที่สามค่ะ ดึงจัดริบบิ้นให้เป็นลูกส้มค่ะ เมื่อดึงจัดเสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านบนค่ะ ดึงจัดริบบิ้นอีกครั้งค่ะ เมื่อสวยงามแล้ว เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยการสอดลอดผ่านสามช่องค่ะ สอดจนครบแปดเส้นเลยนะคะเมื่อครบทั้งแปดเส้นแล้วจัดดึงให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ ตัดปลายริบบิ้นส่วนที่เกินออกค่ะ โดยเราจะตัดให้เหลือปลายนิดนึงนะคะ ลูกส้มเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ